สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็มาตัดหญ้าทำความสะอาดที่บริเวณสวนด้านนี้นะครับ หลังจากตัดหญ้าเสร็จก็มีการนั่งพักผ่อน <laughs> นั่งพักผ่อนนิดนึง หลังจากนั้นนะครับก็จะมาทำคลิปนะครับตอนนี้ก็จะมาทำคลิป เดินชมสวน พาเพื่อนๆนะครับ เดินชมสวน เนื้อหาสาระก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ เช้านี้เราก็มาเดินชมสวนกันนะครับ ว่าสวนของคนเกษตรมือใหม่ตรงนี้ จะปลูกอะไรไว้บ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นใบโมงนะครับทางอีสานเรียกว่าใบโมงนะครับ รสชาติจะเป็นเปรี้ยวๆนะครับ ออกเปรี้ยวๆแกงใส่เห็ดเนี่ยอร่อยนะครับเนี่ยต้มใส่ปลาก็อร่อยนะครับ ยอดโมงนะครับ ก็จะปลูกไว้หลายอย่างนะครับ อาจจะดูไม่หมดนะครับ อันนี้ก็มะกรูด อันนี้ก็มะม่วง อันนี้ก็พุทรานะครับ พุทรากรอบนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยออกผลนะครับ ติดผลเยอะเต็มต้นเลยนะครับนี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็น กระท้อนนะครับ กระท้อนปุยฝ้ายที่ผมได้ตอนกิ่งมาจากต้นใหญ่นะครับ มีอยู่2ต้นนะครับนั่นต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้โตแล้วนะครับเนี่ยอีกไม่กี่ปีนะครับ ก็จะได้กินลูกแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับ มะนาว ก็จะมี ในสวนนะครับ ก็จะเป็นดอกกระเจียวป่านะครับ ผมได้ขุดมาปลูกนะครับ ปลูกไว้ ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันจะขาวเต็มเลยนะครับ ดอกกระเจียวป่านะครับ ดอกขาวๆนะครับ เต็มนะครับ ก็จะมีต้นสาคู ต้นอีลอกอีพุกนะครับเนี่ยอีลอกนะครับ <laughs> อีลอกอย่างนี้นะครับนี่ ที่เราชอบไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ แกงใส่แม่เป้งนะครับ อีกหน่อยมันก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเต็มนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมันนะครับเป็นมันลูกเห็บนะครับ ปลูกไว้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยได้เยอะนะครับ ผมปลูกเป็นแถวไปนู่นนะครับตอนนี้ยังไม่ปลูกนะครับ อีกสักหน่อยก็จะปลูกนะครับ มันจะมีมันลูกเห็บ มันมือเสือมันข้าวก่ำนะครับ มันตีนช้างนะครับ ตีนช้างที่ปลูกไว้แถวนี้นะครับ มันจะเป็นหัวใหญ่ๆนะครับ เต็มสวนนะครับ แถวนี้เป็นการปลูก พืชผสมผสานนะครับ อันนี้ก็กระท้อนนะครับ ที่นำเมล็ดมาปลูกนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็เป็นปุยฝ้ายนะครับ แต่นำเมล็ดไม่ใช่กิ่งตอนนะครับต้นนี้เป็นกิ่งตอนนี่ครับ นี่ครับสวยโตแล้วครับนี่ ปลูกก็ น่าจะ 2 ปีนะครับ เพื่อนๆนี่นะ ผมตอนมาก็กิ่งประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ70 เซนนะครับ ประมาณ70หรือ80 เซนนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นทองดีนะครับ ส้มโอนะครับปลูกไว้ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นจี่นพ.1ที่โดนลมพายุมาพัดเอาไปกินแล้วนะครับ ต้นกำลังงามเลยครับ เสียดายมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ปลูกทดแทนนะครับ ไม่ปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูดอกข่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกดอกเยอะเลยนะครับนี่ ดอกข่าสามารถนำไปกินกับป่นได้นะครับ กินสดๆนะครับ นี่ครับ กินกับป่นปลานะครับป่นปลาทางอีสานนะครับ อันนี้ก็เป็นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ แซมกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวกิ่งตอนมานะครับ แป้นนะครับ นี่ที่ผมตอนมาปลูกนะครับ ลูกก็ดกนะครับ ดก มะนาวปลูกไว้หลายต้นนะครับ น่าจะประมาณ20ต้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกลูกนะครับ นี่ครับ มะนาวนะครับ เยอะนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ปลูกไว้ ไม่ได้ซื้อหานะครับ อินทผลัม มะม่วงอย่างนี้ครับ ปลูกแซมๆกันไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอินทผลัม ส่วนตรงนั้นก็เป็นต้น ฟักข้าวนะครับ ฟักข้าวนี่ครับกำลังโตครับ ปลูกไว้3ต้นนะครับ แถวนี้ ตัดหญ้าเสร็จก็ยังไม่ได้ นะครับสำหรับทุเรียน ผมก็ยังไม่ได้กวาดหญ้านะครับ ก็ไม้มือเสือติดอยู่นะครับ ทุเรียนนะครับ ต้นนี้นะครับ กำลังออกใบอ่อนเต็มนะครับเนี่ยใบอ่อนยอดอ่อนกำลังออกมาเต็มเลยนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งโปร่งนะครับ ผมตัดให้โปร่งนะครับ ลมผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนเหมือนกันนะครับ ทุเรียน จันทบุรี7นะครับ ยอดเต็มเลยนะครับตอนนี้นี่ ต้นนั้นก็ชะนีนะครับชะนีนี่ตัดหญ้าเต็มนะครับ ตัดหญ้ายังไม่กวาด นี่อินทผลัม เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอินทผลัมที่เขา แทงจันทร์นะครับมาดูว่าวันนี้ ผลจะโต หรือยังนะครับ โตหรือยัง หลังจากที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนก็ เริ่มโตมานะครับ โตมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ฟักข้าวนะครับ ปลูกไว้นะครับ อันนี้คืออะไรครับ อ๋ออันนี้แมลงนะครับนี่แมลงศัตรูพืชนะครับ เดี๋ยวนำออกนะครับ เดี๋ยวนำออก มันจะมากัดกินใบพืชนะครับ อันนี้ครับ <laughs> อินทผลัมนะครับ หนึ่งเดียว ที่ติดผลนะครับเป็นการเพาะจากเมล็ดนะครับ ลูกโตบ้างหรือยังนะครับ หลังจากที่ทำคลิปไปคลิปก่อน นี่ครับ คือการผสม ผมจะผสมเกสร อาจจะช้าไปนะครับอาจจะช้าไป ตามที่คลิปผมทำไปว่ามันอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันบานคนละทีนะครับ มันบานช้ากว่ากันนะครับ ต้นตัวเมียเนี่ยบานก่อนนะครับบานก่อนประมาณ3วัน ส่วนตัวผู้นี่บานทีหลังก็เลยนำมาผสมนะครับ มันอาจจะไม่ติดนะครับไม่ติด 100% ก็คือ มันจะไม่ได้ผลนะครับมันจะไม่ได้ผล ลูกมันก็จะ ประมาณนี้นะครับนี่มันจะเรียวๆนะครับเรียวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยลูกที่โตมันก็มีมันก็ เนี่ยอาจ จะไม่เต็มนะครับ ก็ปลูกไว้ดูนะครับปลูกไว้ชม ประดับสวนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการผสมเกสรที่ช้านะครับช้ากว่านะครับ ระยะเวลามันไม่ได้นะครับนี่ครับ ก็จะมาชมสวนประมาณนี้ นั้นก็ชะนีนะครับทุเรียนเหมือนกัน ตอนนี้ก็ใบอ่อนแต่งกิ่งออกนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เช้าๆมาชมสวนครับเพลินๆนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ